สวัสดีครับวันนี้วันที่ 29 กรกฎาคม 2565 นะครับ วันนี้เราพามาติดตามแปลงอ้อยนะครับของชาวไร่นะครับที่ทดลองใช้กรดซิลิคอนกับเรานะครับ แปลงนี้ตั้งอยู่ที่ อำเภอบางใหม่นะครับเป็นของ คุณพี่จำลองแซ่คูนะครับ ก็ เดี๋ยวก่อนที่จะพบกับพี่จำลองแซ่คูเลยนะครับผมจะให้ดูป่าอ้อยก่อนเนาะ อ้อยแปลงนี้นะครับ นี่นะครับ เราจะเห็นว่าปลูกประมาณเดือนเมษานะครับ นับถึงวันนี้อ้อยอายุประมาณ3 เดือนกำลังจะเข้า4 เดือนเต็มแล้วนะครับ เราดูนะครับ อ้อยเนี่ยถ้าความจะสมบูรณ์ดูที่ใบนะครับอย่างแรกใบจะต้องเยอะนะครับใบเยอะเนี่ยก็คือรากเยอะนะครับ พอมีความสมบูรณ์เนี่ยใบ ซึ่งใบเนี่ยนะครับเยอะเนี่ยก็สังเคราะห์แสงได้ดีนะครับรากเยอะดูดธาตุอาหารได้เยอะนะครับ ซึ่งโดยธรรมชาติของพืชอยู่แล้วนะครับ ก็แปลงนี้นะครับฉีดไปแล้ว2 ครั้งนะครับ4 ลิตรนะครับ ก็เดี๋ยวยังไงผมให้ทางเจ้าของแปลงเขาแนะนำ เองดีกว่านะครับ ก็สวัสดีครับพี่จำลอง
สวัสดีครับ
พี่จำลองช่วยแนะนำตัวเองหน่อยครับ
ผมจำลองแต้ครูเขต52ครับ สถานที่ฉีดแปลงที่ทดลอง กรดซิลิคอนนี่ก็ อยู่บ้านทุ่งกระบิน
ครับ
อยู่สี่แยกเขื่อน
ครับ
คลองน้ำพอดีเลย
โอเคครับพี่จำลองปลูกอ้อยมากี่ปีแล้วครับ
โอ้หลายปีแล้วครับ
อืม
ตั้งแต่เกิดมาก็จำความได้ก็เห็นอ้อยแหละครับ
ครับ
ทำอ้อยคนที่บ้านทำอ้อยกันหมด
ผมได้ข่าวว่าแปลงที่พี่จำลองเช่าทำเนี่ยแปลงนี้นะครับไม่เคยทำใครทำได้อ้อยเลยใช่ไหมครับ
ครับมันตายแล้งตายอะไรหมดเลยเนี่ย
อืม
ดินไม่ค่อยดี
ครับแปลงนี้พี่ฉีดมาแล้วกี่ครั้งนะครับ
ฉีดมา2 ครั้งแล้วเนี่ย ตอนนั้นมาฉีดก็แค่นี้อยู่นะ
ครับใช่ครับ มันมีผมถ่ายรูปมีวันที่อยู่ครับเดี๋ยวเราจะเอาไว้เดี๋ยวเขาจะหาว่าเราโม้นะครับ แล้วพี่จำลองวันนี้เป็นไงบ้างพอใจไหมกับผลงาน
ก็พอใจครับ ดีอยู่ครับงามเขียว ยังไม่ได้ใส่ปุ๋ยเลยเนี่ยเพิ่งจะมาใส่เมื่อวานเนี่ย เพิ่งจะมาใส่ปุ๋ยเมื่อวานเนี่ย
ครับ เดี๋ยวพอใส่ปุ๋ยแล้วจะไปไกลกว่านี้นะครับ
ครับ
พี่จำลองเนี่ยหลังจากที่ได้ทดลองไปแล้วเนี่ยพี่จำลองคิดว่าปีหน้าพี่จำลองจะใช้เต็มระบบเลยไหม
ก็คิดว่าจะใช้เยอะ
ครับ
เพราะตอนนี้ก็ทดลองไปหลายแปลงอยู่
ครับ
กำลังทดลองอยู่หลายแปลงอยู่
ครับครับครับ ก็โอเคครับแต่ว่าแปลงนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะมาดูผลงานกันนะพี่จำลองเนาะ
ครับ
คราวนี้พี่จำลองอยากจากที่เห็นผลงานตรงเนี้ยมันฟ้องด้วยผลงานแล้วเนี่ยนะครับพี่จำลอง ช่วยฝากให้กับชาวไร่อ้อยหลายๆท่านที่ยังไม่รู้จักกรดซิลิคอนแล้วก็ยังไม่กล้าตัดสินใจที่จะใช้เลยครับ
ครับ อันนี้ก็ อยากจะแนะนำหน่อยเพราะว่า ผมก็ทดลองมาหลายตัวแล้วล่ะแต่นี้ไอ้ลองอันนี้ดูสองหนมันก็ดีอ่ะถือว่าใช้ได้เลยแหละปุ๋ยก็ยังไม่ได้ใส่เนี่ย ก็อยากให้ชาวไร่หันกลับมาใช้ของที่มันมีประโยชน์อ่ะ
ครับ
ใช้แล้วมันงามแล้วมันเขียว
ครับ
ไม่ใช่เราใช้ไปแล้วแล้วมันเขียวแป๊บเดียว
อืม
อันนี้มันยืนยาวเนี่ยมองดูแล้วใบมันเขียว ชอุ่มดี
ครับ
อยากให้หันกลับมาใช้เพราะมันก็ต้องใช้ควบคู่ไปกับปุ๋ยด้วย
ครับต้องใช้ควบคู่ไปกับปุ๋ยครับ
เพราะเราอยากได้ผลงาน ผลผลิตดีเราก็ต้องเพิ่มปุ๋ยไปด้วย
ครับ
ไม่ใช่จะใช้แต่กรดซิลิคอนอย่างเดียวมันก็เป็นไปไม่ได้
ใช่ครับ ครับ มันต้องหลายอย่างหลายๆอย่างรวมกันนะครับ
ครับ
เป็นองค์ประกอบหลักเนาะกับ
ครับผลผลิตต่อไร่ต่อตันมันก็จะสูงขึ้นมองดูแล้วมันดีอ่ะ
ครับ
ก็ใช้ไป2 หนแล้วครับเนี่ย ถือว่าดีมาก เขียว ยังไม่ได้ใส่ปุ๋ยเพิ่งจะมาใส่เมื่อวาน <laughs> ถือว่าเขียวมากเลย
ครับ
ก็เหลืออีกหนหนึ่งหัวหน้าบอกจะลองดูอีกครั้งหนึ่ง
ใช่ครับ ทั้งหมดจะต้องฉีด6 ลิตรนะครับ
ครับ
ครับก็ขอบคุณพี่จำลองแซ่ครูครับสวัสดีครับผมนี่ครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับอ้อยแปลงนี้นะครับ ก็ เดี๋ยวจะรอดูผลงานกันนะครับ หนึ่งอย่างเลยนะครับ ถ้าอ้อยใบเยอะไวดีนะครับ เห็นไหมครับ คุมร่องแล้วนะครับ เรื่องการจัดการหญ้าก็ง่ายแล้วนะครับ อ้อยแปลงนี้เนี่ย ถ้า มันจะมีเดี๋ยว ผมจะทำรูปก่อนใช้และหลังใช้นะครับ ไวมากเลยนะครับ เพิ่งฉีดไปประมาณสัก2 เดือนที่แล้วเนี่ยนะครับ พี่จำลองเนาะ
ครับ2 เดือน
ครับ แปลงนี้ตั้งอยู่ที่ ตำบลทุ่งกระบินนะครับ อย่างที่พี่จำลองให้ครูบอกนะครับ อยู่ใต้เขื่อนพระสะทึงเนี่ยนะครับ ถ้าเกิดใครผ่านไปผ่านมาเนี่ยก็แวะมาดูได้เลยนะครับ จะคิดว่า ขี้โม้หรือเปล่า
ตรงนี้ไม่เท่าไหร่นะ
<laughs> อ๋อ ครับ
ข้างในหลุดสุดอย่างนี้
ครับยิ่งนี่เขาบอกพี่จำลองบอกข้างในยิ่งหนักกว่านี้นะครับ ข้างในเลาะในแปลงนี่นะครับ ครับคลิปนี้เราขอจบแค่นี้นะครับ ก็ฝากไว้นะครับกรดซิลิคอนตากระทิงเขียวของเรานะครับ ขอบคุณครับ